พาดหัวข่าววันนี้ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ฝันสลาย เงินยังไม่โอนรอเข้าครม.สัปดาห์หน้า ข่าวนี้ผมหยิบยกมาจากสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับ เป็นอันชัดเจนว่าวันนี้เงินไม่เข้าสำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 1,000 บาท 3 เดือน ยังต้องรอที่ประชุมครม.เคาะลงรายละเอียดว่าใครได้หรือไม่ได้บ้าง รอลุ้นสัปดาห์หน้า เป็นอันว่าฝันสลายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่สงสัยและลือกันมาพักใหญ่ว่า 2,000 บาท จะเข้าพร้อมกับการจ่ายเงินสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตรประจำเดือนมิถุนายนซึ่งรอบโอนของกรมบัญชีกลางคือวันที่ 10 ทั้งนี้ย้อนกลับไปในช่วงแรกของการให้ข่าวเกี่ยวกับมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางนั้นภาครัฐเคยแจ้งไว้ว่าเงินจะเข้าพร้อมกันกับเบี้ยสวัสดิการสังคมตามรอบจ่ายปกติที่กรมบัญชีกลางจะทำการจ่ายเงินทั้งเงินเบี้ยยังชีพสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุรวมถึงเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดทำเอาลุ้นกันว่าในวันที่ 10 มิถุนายน 63 จะมีเงินเข้าบัญชี 3 เด้งจริงหรือไม่ โดย 3 เด้งที่รอลุ้นกันก็คือเด้งที่ 1 สวัสดิการที่รับอยู่เดิมทุกเดือนคือเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยยังชีพและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2 เด้งเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจำเดือนพฤษภา 3 เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจำเดือนมิถุนายน 1,000 บาท แต่ถ้าใครไปอัปเดตบัญชีก็คงได้รู้คำตอบกันแล้วว่ายังไม่มีเงินเยียวยาในส่วนนี้โอนเข้าบัญชีแต่อย่างใด จะมีเพียงเงินสวัสดิการที่ได้รับกันอยู่ตามปกติในทุกๆเดือนหากย้อนกลับไปดูข่าวเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมาประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการเยียวยาผลกระทบไวรัสโคโรนา สายพันธุ์ใหม่ ให้ได้สัมภาษณ์ เกี่ยวกับความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาแก่กลุ่มที่ยังตกหล่นจากมาตรการเยียวยาของภาครัฐเป็นล็อตสุดท้าย 9 ล้านรายประกอบด้วย กลุ่มผู้ถือบัตรคนจน กลุ่มผู้ลงทะเบียนเยียวยา 5,000 บาทไม่สำเร็จ 3 กลุ่มเปราะบางเช่นคนพิการผู้สูงอายุและเด็กแรกเกิดจำนวน 6.9 ล้านคน โดยคัดกรองความซ้ำซ้อนในการรับมาตรการ รัฐจาก 13 ล้านคนจะได้ 1,000 บาทระยะ 3 เดือน 4 กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคม 6.6 หมื่นคน ทั้งหมดนี้เป็นกลุ่มที่รัฐจะเยียวยาในล็อตสุดท้ายซึ่งต้องเข้าสู่การพิจารณาคณะกรรมการกลั่นกรองในสัปดาห์หน้าว่าจะได้รับการช่วยเหลืออย่างไรเป็นจำนวนเงินเท่าใดเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ถัดไปเพราะถึงแม้มาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางจะเคาะแล้วในส่วนของภาพรวมว่า จะจ่ายเดือน 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน คือพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคมแต่ในส่วนของรายละเอียดยังต้องรอให้คณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาในส่วนปลีกย่อยเช่นความซ้ำซ้อนในการรับสิทธิ์สำหรับบางกลุ่มที่ได้รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือนจะยังได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ โดยในสัปดาห์นี้จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองเพื่อหาข้อสรุปก่อนจะส่งเรื่องต่อไปยัง ที่ประชุม คณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ถัดไปนั่นคือวันอังคารที่ 16 มิถุนายน 63 จึงเท่ากับว่ามาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางน่าจะได้ข้อสรุปทั้งหมดภายในสัปดาห์หน้าและหากยังเป็นไปตามที่ภาครัฐเคยให้ข่าวไว้ว่าเงินจะเข้าพร้อมกันกับเงินสวัสดิการที่เคยจ่ายอยู่เดิมก็มีความเป็นไปได้ว่า เงินทั้งหมด 3,000 จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 โดยพร้อมเพรียงกันขอขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจครับ